ครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านด้วยนะครับและช่วงนี้อยู่กับเราสองคนนะครับยังอยู่ผมเอเลี่ยนฮะ
ครับ ฮะ ผมเดอะหงัดครับ
ใช่ครับแล้วก็อยู่กับเราสองคนแบบนี้ความบันเทิง
อืม
มีมาฝากแน่นอนนะฮะ
ครับ
และอย่างที่บอกไปเราสองคน
อืม ไม่ได้มาสองคน
จะคุยกัน จะคุยกันเองมันก็กระไรอยู่นะฮะ
ครับฮะคุยกันเองไหม
ฮะ ไม่เอาดีกว่า
<laughs> มีมี
คุยกับคุณมันไม่มีรสชาติ
มีเก้าอี้มีเก้าอี้แล้วนะฮะ
ฮะแล้วไงฮะมีก็ได้นะฮะ
ครับก็ต้องมีคนมาคุยสิฮะ
อ๋อครับผม
เออ
วันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นความคึกคักของเราสองคนอีกแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าจะมีสาวๆเนี่ยนะครับมานั่งพูดคุยกับเรา
อืม ครับ
สาวคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ฮะ
เธอมีดีกรีนะฮะ
ครับสี่สิบ
ก็ไม่ก็สามห้าเมาทุกวันทุยไม่ใช่ ดีกรีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเธอคนนี้เลยดีกว่านะฮะอ่ะต้อนรับนะครับน้องมายยุวยุวดา
<laughs> อ่ะ ครับอืม ยุวดาครับยุวดาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องยุวดานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มีมีกระจกด้วย <laughs> เออครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
ตะลึงอึ้งในความสวยไงเออสวัสดีครับเชิญนั่งฮะถ้ายืนเราก็คงจะ
มายุวดาเออ
ถ้ายืนนี่เราก็คงต้องแหงนคอคุยกันเงี้ยฮะ
เออนะฮะ
สูงเกิน
อ่ะมีดีกรีอะไรครับสี่
ค่ะ
ครับ
สิบ
จะเล่นซ้ำทำไมเนี่ยครับผม
ค่ะมาเองก็เป็น
<laughs> ครับ
Miss Country Girl Thailand ค่ะ
นี่
อ๋อ
ก็คือทูตสาวบ้านนา ทูตสาวรักบ้านเกิดค่ะ
อ๋อ เออ
โอ
เออเออเออที่เคย
้
on air ตอนนู้นนานมาแล้วใช่ไหม
Okay.
ใช่เนอะ
ใช่ค่ะ ปีห้าหก
ใช่ใช่ที่ผมเคยดูอยู่
อ๋ออ๋อเหรอ
อันนี้อยู่จังหวัดอะไรฮะ
นครศรีธรรมราชค่ะ
อันนี้คือเขาเป็นการประกวดแข่งกันทุกทุกภาคทั่วไทยเลยป่ะ
ใช่ค่ะ เขาจะคัดสรร
เออ
อ๋อ
จังหวัด เจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
อืม
เออเออเออใช่
ก็คือเอาจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ดีๆของตำบลนะคะ
อืมอืมตำบลเลยเหรออืม
ก็คือใช่ค่ะ ก็เหมือนบ้านไม้อำเภอลานสกา ก็เป็นพื้นที่ที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
อ๋
อ๋อเหรอโอ
ก็เลยได้เป็นตัวแทนสา
อ
้เฮ้ยต้องลองไปดู
วงามจากอำเภอลานสกาใช่ค่ะ
เออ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 ก็ดีนะฮะ
อืม
ค่ะ
เป็นอำเภอที่อำเภอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อำเภอ
ที่มีอากาศดีที่สุด
อำเภอ ในประเทศไทยเลยค่ะ
ในประเทศไทย
ทำไมอ่ะเนี่ย
ชื่ออำเภอว่าอะไรนะชื่ออำเภอ
เพราะว่า
ลองลองบอก
ว่าอะไรนะอีกครั้ง
ลานสกาค่ะ
ลานสกา
คุณเคยไปไหมล่ะ
<laughs>
ฮิฮิฮิ
ใช่ค่ะมี
ไม่
<laughs> เอาไม่ใช่ใช่ไหม
มีแต่คนพูดว่าลานสกาอยู่ใกล้ๆลานเลเก้หรือเปล่า
อ๋อ
เออ
<laughs> ไม่ใช่
ทำไม
ค่ะ
ไม่ใช่
ทำไมถึงเป็นเมืองเมืองที่มีอากาศดีที่สุด
จริงๆลานสกาเป็นเมืองอากาศดีเพราะว่าธรรมชาติต้นไม้ป่าค่ะคือการวัด
อืมอืม อืม
อืม
โอโซนนะคะเป็นอากาศที่ดีค่ะไม่มีมลพิษถึงศูนย์องศาค่ะ
ฮะ อืม
โอ
รอ
คือไม่มีมลพิษเลยอะค่ะ
้ อืม
โอ้
สำหรับอำเภอลานสกา
โอ้ แต่ว่าคนที่นั่นเขาเดินกันเขาไม่ขี่รถกันเหรอฮะ
โอ้น่าไปเที่ยว
ก็ขี่รถค่ะ แต่คือมันจะเป็นหุบเขาอะค่ะ
<laughs> เออนะ
อ๋อ
มากกว่าใช่ค่ะจะอยู่เป็นป่าเป็นหุบเขาเป็นน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราอยู่ในถ้ำหรืออยู่ในบ้าน
อยู่ใกล้ธรรมชาติ อยู่ในบ้านสิคะ
<laughs> ไม่ใช่ไงก็เห็นแบบสัมผัสธรรมชาติอะไรเงี้ยเออ
เอออากาศดีอากาศดีเออ
ค่ะ
เฮ้ยแต่มันก็พูดถึงมันก็เป็นเป็นความ
ครับ อืม
ความเป็นธรรมชาตินะฮะเธอก็มีความสวยแบบธรรมชาติเหมือนกันเออเออเออ
อ่ะ เออ ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะแล้วตอนนั้นที่ประกวดเนี่ยเอาเอาความสามารถอะไรในการแสดงความสามารถฮะ
ก็จริงๆใช้ความสามารถก็คือเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ค่ะก็จะมีมโนราหนัง
อืมอืม ฮะฮะ เออ
อืม
ตะลุง คือรอบสุดท้ายก็จะโชว์ศิลปาชีพทุกอย่างของจังหวัดนครศรีธรรมราช
เออ
โอ้
อ๋อ
เอกลักษณ์ดีๆของภาคใต้นี่เอง
คนคนเดียวนี่นะฮะทำทุกอย่างเลย
ก็คือรอบแรกๆนะคะ ก็จะโชว์คนเดียวแต่พอรอบสุดท้ายสี่คนสุดท้ายก็คือเอาชุมชน
อืม ครับ ฮะ
อ๋
คนในชุมชนไปร่วมโชว์ด้วย
อ๋
อ
ค่ะ ที่โรงละครอักษ
อ
เออดีเนาะ
รา
เออ
เอ้ย
ใช่ค่ะ
เออ
ทุกวันนี้เขายังมีประกวดอยู่ไหมครับเนี่ย
มีส่วนร่วมกัน ก็คือมีปีเดียวแล้วก็มายังมีคนเดียวอยู่เลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจริงๆกิจกรรมอย่างนี้เขาน่าจะมีทุกปีนะ
<laughs> ซีซั่นสองยังไม่มีค่ะ
นี่คือเป็นตำนานไงคุณ
ค่ะ
เออเออ
ก็เป็นตำนานไงคนเดียวเออ
เหมือนคนแรกและคนเดียว
ไม่มันคือเป็นการ present จังหวัดเป็น present ตำบล
ใช่
ให้
ฮะ
ค่ะ
คนไทยรู้จักมันน่าจะมีเนาะเออ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีทั้งภาคเหนืออีสานกลางใต้สี่จังหวัดคือได้เหมือน
ใช่
เออ
กับเผยแพร่ของดีเอกลักษณ์
เออเออ
ใช่ใช่
ดีๆของบ้าน
ผมเคยดูอยู่ที่มีคุณคุณอิมป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเออกับกับใครสักคนนะ
อ๋อเหรอ
พี่อิมกับพี่น็อตค่ะ
อ
เออใช่ที่เขาจะ
แล้วก็อลิส
ื
แบบว่าไปหาสาวๆตาม
ม
ใช่ค่ะ
ตลาดบ้างใน
ใช่ค่ะ
กับ
บ้านบุกขึ้นบ้านบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นเลย
อืมอ๋อก็ได้รางวัลตรงนู้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะฮะ
ที่หนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะ
ไอ้ยา กับ
ก็เข้าสู่วงการเลยป่ะหรือว่ายังไงฮะ
ก็จริงๆ คือตอนนั้นมาเรียนจบพอดีค่ะจบปริญญาก็ได้เข้าร่วมประกวด
อืม อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
ได้ได้ได้คัดเข้าประกวดก็พอเสร็จพอเสร็จจากการประกวดตัวเองก็มีใจรักการร้องเพลงอะค่ะ
ครั้งเนี้ยนะฮะ
อืม
เอาเหรอ
ก็นาน้อยนพเก้าก็ได้เชิญชวนมาลองทำเพลงดู
อืม อืม
อืมอืมอืม
คือหนูความฝันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะ
เหรอแปล
อืม
ก็เลยสมใจเลยค่ะ
ว่าชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่คุณคุ้นหน้าเขาไหมผมรู้สึกว่าเขาเคยเล่นละครอะไรสักอย่างแน่ๆจริงๆคุ้นหน้ามากเลยเอาจริงจริงๆใช่ไหมฮะ
จริงปะ เออเออ เคยไหม
ไม่เคยเลยค่ะเล่นละครแต่ก็จะเป็น
ไม่เคยเลยฮะอ๋อ
เอ็ม วี แต่ก็เป็นของ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ใต้อะค่ะ เพลงใต้
อืม
อืม
แล้วความที่ที่ชอบร้องเพลงเนี่ยของเราเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ
จำความได้อายุเท่าไหร่ฮะ
คือจริงๆ แม่เล่าให้ฟังนะคะหนูสามขวบอะยืนเกาะโต๊ะแล้วเต้นเต้น
เออเออ
อ๋อเหรอฮะโอ
เต้น คือคือชอ้บชอบดูเวลามีมีโชว์ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
ชอบมาก
เหมือนคุณหงัด
ตั้งแต่
เออ
เลยสามขวบ
เด็ก
ครับ
นะฮะ
ๆคือหนูจะร่วมกิจกรรมตลอดของโรงเรียนนะคะ
เป็นไงล่ะคุณ เป็นไงล่ะเอาสิเออ
เอาสิ เอาสิ เออไม่ต่อก็ได้
อ่าไม่ตอบก็ได้นะ
แล้วแล้วเคยไปไปประกวดอะไรในเวทีไหนบ้างไหมครับมาร้องเฉพาะในส่วนของร้อ็งเพลงเนี่ย
ก
อืม
ก็ส่วนมากก็จะหนูชอบประกวดเกี่ยวกับเวทีนางงาม
อื
อืม
ลอยกระทงนพมาศอะไรอย่างเงี้ยจะจะร่วมประกวดแล้วก็ใช้ความสามารถคือการร้องเพลงไปร่วมโชว์ค่ะ
ม อ่ะ อ๋
โอ
ใช่ค่ะ
้
อแล้วศิลปินต้นแบบที่เราเอาเพลงเขามามาร้องเวลาประกวดเนี่ยเป็นใครฮะ
กับอืม เออ
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นศิลปินทางใต้
ทางใต้
พี่ดวงจันทร์สุวรรณีรัช
อืม อ๋อ
อ๋อ
นกศรีโลพันธ์ประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้สมัยใหม่แล้วไง
อ๋อ เราใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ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 
เนาะเออ ก็ก็น้องเขาสมัยใหม่ไง
เออ
จะไม่ให้ดาวใต้ไปพญาดาวใต้เมืองตรังคงไม่ไหวนะ
ก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมฮะ
สาลิกากิ่งทองคงไม่ไหวนะ
อันนี้ก็ไกลไป
แต่ตอนเด็กตอน
เออ
เออ
เด็กๆก็มาร้องนะคะเพลงของดาวใต้ไปพญา
เอาเหรอ เออ
โอ
ใช่ค่ะ
เออเออ
้
แล้วน้าน้อยนพเก้านี่เป็นเป็นเป็นน้าแท้ๆกันหรือเปล่าหรือเป็นญาติกันทางไหน
ครับ เป็นน้าแท้ๆหรือว่าไง
ค่ะก็เป็นเป็นญาติค่ะ
เป็นญาติกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออแต่สมมติสมมตินะ
ค่ะ
ถ้า สรีระหน้าตาอย่างน้าน้อยนพเก้าเนี่ยถ้าไม่ใช่ญาติมาชวนเข้าเป็นเข้าวงการร้องเพลงเนี่ย
<laughs> เออ จะมาไหม
เชื่อไหม
ไม่จริงๆพ่อหนูสีเดียวกับน้าน้อยนะคะ <laughs> สีผิวนะคะสีผิว
อ๋อ
เออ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 
อ๋อก็เลยน้าน้อยนพเก้าก็เลยชวนมา
ค่ะชักชวนมาร้องเพลง
แล้วเวลาน้าน้อยอยู่บ้านเขาปิดไฟหรือเปิดไฟอยู่
<laughs> ไอ้นี่ก็ไปลามปามเขา
<laughs> วันนี้มาด้วยว่ะ แอบแซวแอบแซวนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อ่ะแล้วเห็น
อืม
เอ็ม วี ออกมาแล้วมีเพลงช้าเพลงเร็วส่วนใหญ่เราร้องเพลงเร็วเพลงช้าครับ
เออชอบแบบ
ก
ชอบเพลงแนวไหน
แนวไหนมากก็ว่ากันฮะ
มีทั้งสองแนวนะคะเพลงที่ออกมาก็มีแสงจันทร์ในสายหมอกก็เป็นเพลง
อืม
อืม
ช้าๆ
อืม
ฮะ
แล้วก็ ตอนนี้นะคะใหม่ล่าสุดก็คือหมุนติ้วแล้วก็คอยแฟนหนุ่มเรืออวนค่ะเพลงสนุกสนุกทั้งสองเพลง
อืม อืม
อืม
เหมือนกัน
อืม
ครับ
ไม่แล้วแล้วความรู้สึกที่เราเราชอบเนี่ย
เออ
ชอบร้องเพลงช้ามากกว่าหรือว่าชอบเพลงสนุกสนานมากกว่า
ชอบชอบเพลงสนุกค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบยิ้มชอบค่ะอย่าง
หรอ
อืม
ชอบเต้นใช่ไหม
นี้มากกว่าชอบเต้นชอบยิ้ม
ใช่ไหมสามขวบไง
อ๋อ
นี่ <laughs> ใช่
เอาเหรอ <laughs> เออใช้แววตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
เออเออแล้ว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 ในในตอนนี้เนี่ยก็มีสองเพลงอ่ะสามเพลงทั้งหมดสามเพลง
มีมีมีหลายเพลงอยู่
ช้าหนึ่ง เอาเหรอ
ค่ะมีหลายเพลงค่ะ
อืมมีเดี๋ยวก็พูดถึงเพลงนะฮะ
มีหลายเพลงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ครับ
อ่า
เอาเฮ้ย
ก็
เอาเฮ้ย
<laughs> ไม่คือมาร้องเพลง
คุยกับศิลปินคุณไม่คุยเรื่องเพลงคุณจะคุยเรื่องอะไร
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งคุยเรื่องเพลงคุยเรื่องที่เขาจะมาร้องเพลงได้ยังไงก่อนคือชอบในเสียงเพลงอยู่แล้ว
อ๋อ เออเออ
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่เราไม่รู้ว่าเราร้องมันถูกต้องหรือเปล่าต้องมาฝึกอะไรเพิ่มเติมเยอะไหม
ค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เออ
คือจริงๆหนู
เคยได้เรียนบ้างไหมอะไรไหม
อาศัยการเก็บประสบการณ์เอาอะค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ก็คือร่วมร้องเป็นของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็สอนมาบ้างค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฮะ
แล้วก็ คือโดยความชอบของตัวเองค่ะ
ครับ
แล้วก็มาห้องอัด
อืม
อืม
นาน้อยครูเพลงก็
ช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
เอ้ย
แนะนำ
แนะนำวิธีการร้อง
แล้วใครเป็นคนไอ้พี่น้อยนพเก้านี่เขาสอนอะไรยังไงกับเราบ้างครับว่าเอ้ยควรร้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะมี
เออเออ
คือถ้าเหมือนหนูตอนตอนแรกๆนะคะ
มีไหมมีแนะนำอะไรบ้างไหม
อ่าอ่าอ่า
หนูจะเป็นคนที่ร้องเพลงแบบเหมือนกับดุดุอะค่ะ
อืม
เออ
เหมือนออกเสียงมาแบบดุดุแต่คือนาน้อยก็สอนว่าต้องออกเสียงค่อยๆกว่านี้ให้หวานหวาน
เออ อ๋อ
คนฟังจะได้แบบอินไปกับเพลงใช่ไหมคะตอนแรกหนูก็ไม่รู้หนูก็ร้องแบบเหมือน
อืมอืม คือตามอารมณ์ฉันอะ
มันแรงไปใช่
เออ
ตามอารมณ์
ค่ะใช่
ฉันเรียนฉัน
ฉัน
ค่ะ
ฉันเคยร้องมาอย่างนี้
อื
ใช่
เออ
มแต่
<laughs> ก็คือตัวเองไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อน
แล้วแล้วทำงานกับพี่น้อยนพเก้านี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ฮะมีอุปสรรคอะไรในในเวลาอยู่
เออ ยากไหมหินไหม
เออเออดุ
ไม่ค่ะ
ดุไหมเออ
ไหม
ไม่ดุค่ะนาน้อย
อ๋อเหรอ
หรอ
ใจดีค่ะคนดำใจดี้ตามชื่อ
โอ
อ๋
นั่นไงเออ
นาน้อยมีฉายานะ
อเอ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 อ
เออนี่ก็สร้างศิลปินหลายท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
รู้จักดีเนาะเพราะว่าเราก็เคยสัมภาษณ์มาแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม เคยคุยกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนโดเรมอนอะ
เป็นอะไรนะ ทำทำอะไรมานะแต่ก่อนผมจำไม่ได้แล้วแกก็เป็นหลายอย่างเนาะพี่น้อยเนาะเออทำอะไรมาหลายอย่างเลยนะเพลงเพลงของแกก็เอ่อหลายเพลงนะ
อะไร เออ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  ฮะ หลายเพลง
ลวงรักลวงแรงใจตอนนั้นก็สัมภาษณ์เพลงไอ้นี่
ครับ
เลิกคบแล้วเบอร์ไง
เออใช่นะฮะก็เอาชีวิตจริงมางั้นแหละฮะ
ครับ
<laughs> พูดถึงกันนะ
<laughs> อ่า
อ่าแล้วความฝันของเรานะฮะอยากจะก้าวไปถึงจุดไหนของการเป็นนักร้อง
อืม
อืม
ก็ขอฝากด้วยแล้วกันค่ะใช่ค่ะอยากเป็นศิลปินเต็ม
อยากเป็นเต็มตัวเลยใช่ไหม เออ
อืม
ตัว
อ๋อ
อืม
ก็ขอฝากเพลงเพลงกับแฟนเพลงด้วยแล้วกันค่ะ
อืมแล้วช่วงนี้แฟนเพลงมีเริ่มมีแฟนของแฟนคลับบ้างยังฮะ
อืม
ก็คือจริงๆหนูจะมีแฟนคลับมาตั้งแต่ประกวด Miss Country
โอ
อ๋อใช่
ใช่ค่ะ
้
ใช่ใช่
ก็ดีค่ะเพราะว่าได้ภาษีจากตรงนั้นมาด้วย
อืม
เออเออเออ
อืม
ค่ะ
อ้าวแล้วมีใครติดต่อไปเล่นละครเล่นอะไรนี้ยัง
เออ
เซ็นสัญญาช่องนู้นช่องนี้ยัง
ก็ ยังไม่มีค่ะ
โอ้เนี่ยฮะมา
อืม
mongkolchannel เลยฮะ
พาไปได้นะคะ
เอ
มงคลชาแน
<laughs>
อ
ลเลยนะฮะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีคนติดต่อไปเลยแหละครับ
เออนั่นน่ะสินะฮะ
<laughs> ฮะ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็พอจะได้รู้จักกันบ้างแล้วนะฮะสำหรับน้องมาย
อืม อืม แต่ครั้งหน้าครั้งหน้านี่
ครับ
มาพูดถึงเพลงแต่ละเพลงเลยเออเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
ได้เพลงนี้มายังไงใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนเออ
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาสว่านมานะฮะ
ขับมาทำอะไรฮะ
เจาะเพลงนะฮะแต่ละเพลงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอ้ นะฮะ ครับผมอ่ะ
ครับก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะฮะแต่จำเป็นเห็นหน้าคุณ
<laughs> ผมก็เลยชงให้เลยเนี่ย
เห็น ครับผม
อ่ะคุณลาลาหน่อยแล้วกันช่วงนี้
เออไปละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีเอาดีๆเอาดีๆเออ
ก็คุณให้ผมลา
อ่าเอาสวยๆหน่อยเออ
ฮะ
เอาสวยๆเหมือนเจ้าของ
ไปแล้วนะ
โอ้โห
เอาไปเดี๋ยวคราวหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนะฮะกับสาวคนนี้นะครับว่า
ครับอืม เออ ฮะ เราก็ยังอยู่ต่ออืม
ยังอยู่ต่อนะฮะมีเพลงอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยนะฮะเธอมีส่วนร่วมยังไงบ้างกับเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามคราวหน้ากันละกันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วชมช่วงต่อไปของรายการนะครับ
ครับ อืม อืม เออฮะ ครั้งหน้าครับ ครับ